โอ้โหพี่โก้ผมเหมือนกันเลยนี่
เอาอีหลี คุณคุยหรอ เอาคุยเหรอ เอาคือหมดไว้เถอะเอา
ครับพี่น้องสวัสดีครับ
ปลาเด็บปลาดุกไหลเด็บเอาสองหม่องเลยเนี่ย
สูบปลา ข้างหน้าเสียกบครับกบ
เนี่ยเนี่ยตัวเอา
พอเพียง ช่องของเรา
เนี่ยเห็นปะ
มองตัวว่าฟังไม่ได้เฮิงเลยหรอกคืออยู่
ได้แล้ว
ตัวนี้ก็สูบ
หมองเดียว
หม่องเดียวไหมตัวเอา
น้ำ บกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ครับผม
ปลาก็
เราไปเช่นเราไม่ปลาไม่ใช่ปลาดุกเขาว่า
พอมีให้จับอยู่
พ่อไอเราเบิร์ไปพ่อ
มีปลาซิว
เราไปขั้นเร็วที
ปลาซิว
เราหล่อว่าไอ้ก้อย
เออนี่มันละโอ้เจ้า
เต้นสวดๆอยู่พี่น้องเบิ่ง
ไอ้ก้อยจะปลากินผู้หญิงเลย
ว่าแล้ววะเห็นบ่เห็นบ่แล้วเดี๋ยว
เอาแล้วแม่นหยังเนี่ยแม่นหยังเนี่ย
ดุกปลาดุก
อะ อะ
ของแท้เลยปลาดุกเนี่ย
ค่อยน้อยหรือค่อยใหญ่
ไอ้ยังไม่ไก่
ค่อยน้อย
โอ้ค่อยน้อย
ค่อยน้อย
อ่าไอ้ไส้นะครับทางหน้าเชือกพุ่นละเฉียงเหนือหน้าเสือกมา
บ้านมีแฉมาเลย
มาลุย จับปลาบางหันเราได้ปลา
ปลาคอ
ปลาคอ
เอา
ได้อีกแล้วปลาหยังอ่ะ
ปลาคอ
ปลาคอนะ
ไอ้
เอา
ครับผม
เอา
อันนี้ครับเจ้าของ
ใครดีตัวแล้วเนาะใครดีใครดี
เจ้าของสระครับ
เจ้าของสระคือเสียกบ
กบพอเพียงเสียกบครับ
ใครดี เออ
เราใส่วิถีชีวิตแบบพอเพียงอยู่แบบบ้านๆชีวิตห่าง
ที่อยู่ห่างๆเนาะ
อันนี้
อ่า
อันนี้ปลารอบสองปลารอบสอง
ๆ ครับ
เอาไปปล่อยเนี่ยเอาไปกิน
โอ้นี่นี่คู่ โอ้หาไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกพี่พี่ลูกพี่ปลาดุกลูกพี่ นี่นี่นี่
เออเดี๋ยวไอ้จับเองจับให้
ดูนี่ ดูนี่
ตอบมา
ระวังเด้อโอ้เพียเพียเพีย
เออตอบมาเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ต่ำผม
โอ้เหยียบหัวเหยียบหัวหยัง
ใจเย็นตามมัน
โอ้เหยียบไม้
เย็นเย็น ดูกระทางมันเดี๋ยวไอ้
ระวัง
เดี๋ยว
ระวังครับการจับปลา
ไม่อย่างไม่อย่างอ่านบ่นี่เกินขึ้นก่อนลงมาแล้ว
โรงพยาบาลไกลได้
ไปไป
เดี๋ยวมาแล้ว
ไกลจากนี้เป็นร้อยโลพุ่นล่ะ
เรียกแจกพวกแล้วมันเป็นอย่างเสียของดีเลยเดี๋ยวผมจะไปเอาน้ำอยู่หรอก เอาวิซ่าน้ำอยู่
โอ้ บ้านเลยไงบ้านเลยขึ้นเลยนะทำบ้ามา
เออแมนอยู่แมนอยู่
โอ้กันนี่
เอาเสียเลยเปลือก
พุ่นละพุ่นละ
ของดี
มันเลย
ไอ้ไส้พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
ดีอยู่หรอกเรียกแจกพูด
พุ่นนะ
เฮ้ยของ
ผมให้กับบ้านเลย
ปลาดุกพุ่นนะ
นี่นี่
ได้ป่ะนี่ เออมันอยู่ ผมให้กับบ้านเลยป่ะนี่
เออบ่ได้แล้ว
ของดีตัวละ นี่นั่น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 
เออเนาะเนาะ
นี่นั่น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 
วิธีการจับปลา
เนี่ยบอกมึงเนี่ยบอกนี้
นี่นี่เนี่ยหัวมัน
ดุกครับพุ่นละพุ่นละ
เนี่ยบอกนี้
ช่วยนะช่วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณ
บ่ยันละ
เดี๋ยวมาทักด่าไกวลูกพี่
ก็เราเออหนีบอกลูกคนมึงอ่ะ เออละ ยันนะรับไปลูกเสือ
คอยลุกว่าได้คอยลุกว่าได้มันตกด่าควาย
มันฆ่าขาเดี๋ยวมันฆ่าขาดิ
คอยจริงว่าได้เดี๋ยวไปจะแม่ชิดมันคือโง่
เอา จับได้วะ
ชิดมันคือโง่กับแม่ลูกพี่
นี่ก็เป็นโอ้ปลาดุกปลาคอ
ชิดไปทั้งคู่
เดี๋ยว
ชิดไปทั้งคู่
โรงพยาบาลไกลนะครับโรงพยาบาลลอยกิโล
เอา
เอาสิมาปลาปลาดุก
มันว่าด่าว่าคนกันอยู่นี่แล้วปลา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ดุกแม่
เอา
ครับ
เอาใส่ในใส่ใน
ครับผม โอ้ยแน่นอนอีหลีไอ้ไป
เอาบ่หรอบ่
ไอ้คู่เอาไปเท
เอาเถอะ
เอาปลาดุกมาว่าด่าว่าคนกัน
โอ้ได้หลายครับ เต็ม
เนาะ หนีลุกขึ้นขามึงลุกขึ้นเที่ยวอีกเลยไป
เออ เออมันขาไว้อีก
ไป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 
ปลาดุกมันขาไว้
เต็มเลยครับพี่น้อง
นั่นละไป
โอ้บวกสารหน่อยๆคือปลาไหลพี่น้อง
เอาจับจับที่จะไปยางไปยางจับ
นะครับวิถีชีวิตครับ แล้วก็สูบปลา เอาน้ำใส่อ้อยเล่านั่นละ เสียกบก็ได้ คนละอ้อยเล่า เป็นราคาอยู่ครับปีนี้อ้อย
ไม่